แต่วันนี้ไม่ได้มาคันเดียว มาให้เลือกเนี่ย อันเนี้ยน้ำจิ้มฮึบ
เป็นไงครับ หักไหมพี่
ไม่หักนะดูดิรถขย่งเลย <laughs> เป็นลายหกเหลี่ยมหรือรังผึ้งล้อมด้วยโครเมียมทรงนี้รู้สึกดูบึกบึนดูมีความเป็นกระบะ อันนี้อ่ะคุณก็เอามือมาวางเอามือมาอังดู อารมณ์เหมือนกับตู้เย็น ขนาดย่อม
นี้ซื้อผักซื้อปลามาแช่ได้นะเนี่ยระหว่างเดิน
มึงใส่ปลาได้เลย
ตู้เย็น
ช่องอยู่แค่นี้มึงจะใส่ปลา สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋องคาออนก็ยังอยู่กับ หมวดรถกระบะกันอยู่แต่วันนี้ไม่ได้มาคันเดียว มาให้เลือกเนี่ยอันเนี้ยน้ำจิ้มแค่สามคันจริงๆเรามีอยู่รุ่นนี้แบบนี้อยู่อีกประมาณกว่าสิบคันไม่ปีสิบแปดก็ปีสิบเก้าแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าหน้าตัวนี้เริ่มต้นที่ปีสิบแปดผมชอบเรียกรุ่นนี้ว่าหน้าร็อกโคนั่นคือ Revo สองจุดสี่ ตัวสี่ประตู Prerunner ตัวนี้เป็นตัว G หมดเลย สองจุดสี่ G มันมีอะไรบ้างอย่างที่บอกมาเหลือสิบคันนะมีอยู่สิบคันนะก่อนอื่นนะครับผู้ชมเนี่ยช่วยกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง CarOn ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทีมงานที่สำคัญคุณผู้ชมจะได้ทราบว่ามีรถอะไรใหม่ๆบ้างหรืออะไรบ้างมีอะไรบ้างคอมเมนต์มาได้ด้วยนะครับว่าต้องการให้ทำรีวิวอะไรตำหนิติเตียนอยากให้เพิ่มหรือลดอะไรแจ้งผมหน่อยผมเป็นคนเข้าไปตอบคอมเมนต์ในนั้นเองนะครับโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมนะครับกับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุดแปดสิบสี่งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบสองเดือนนะครับ สองจุดสี่ G สิ่งที่ได้มาเหมือนกับ สองจุดสี่ E plus ต้องย้ำนะว่า E plus นั่นคือ หนึ่ง Daytime Running Light ที่มีมาให้แน่นอนไฟหน้าเป็นลูกแก้วแล้วไฟสูงอยู่ตรงนี้ไฟเลี้ยวหลอดไส้ธรรมดาถ้าลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ fog lamp fog lamp ก็จะคาดด้วยคิ้วโครเมียมให้มันดูมีความทับหรือบึกบึนนะครับไม่เน้นเส้นสายให้มันดูอ่อนช้อยเน้นคมบึกบึนนะครับกระจังหน้าด้านล่างกับด้านบนจะเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นลายหกเหลี่ยมหรือรังผึ้งล้อมด้วยโครเมียมทรงนี้รู้สึกดูบึกบึนดูมีความเป็นกระบะดูบึกบึนดูทัฟดีนะครับแล้วก็ตัวไอ้เสื้อสีของตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเลยนะตัดด้วยสีดำเลยนะครับสวยเลยข้างบนก็จะมีสีดำด้วย สองจุดสี่ มีอะไรเครื่อง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรเราไปดูข้างในไหมในห้องเครื่องไหมว่ามีอะไรเด่นบ้างไป คุณตากล้องอันนี้คือเราไม่ได้บอกว่าคัดคันที่สวยที่สุดมาใช่ไหม เราก็อยากขายคันเดียวพอ <laughs> ที่เหลือให้คุณผู้ชมมาดู <laughs> ชอบจริงๆก็มาซื้อได้เลยนะมาเลือกได้เลยนะเออแต่สภาพแบบนี้เลยตัวนี้ผมแกะไม่ได้นะผมบอกก่อนนะคุณผู้ชมอันนี้เขาล็อกเลยเห็นป่ะเนี่ยเขาล็อกเห็นยังหัวน็อตเดิมสวยอยู่คานหน้าเดิมตัวเม็ดอาร์คอะยังกลมยังเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับสติกเกอร์อยู่ครบแผ่น plate ก็ยังมีอยู่รถมันไม่ได้โดนนะอันนี้บอกก่อนนะมันโดนน้ำยา เห็นไหมมันเป็นด่างต้องคันนี้รถสวยจริงๆไอ้ตรงนี้ไม่มีเลย เออ แต่ ก็ให้ดูไง ก็รถมันไม่โดนอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูเส้นสายด้านข้างของตัวรถกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปยางตัวนี้ให้มานะครับเป็นยาง Firestone หน้าสัมผัสสองหกห้าแม็กเดิมของเขาเปลี่ยนแล้วไม่ต้องเก็บก็ได้อันนี้ไม่ติดเพราะว่ามีเยอะราคาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพงอะไรเลยไม่ได้ไม่ได้หวือหวาแต่แม็กแข็งแรงมากคือเนื้อยางยังใช้ได้อยู่แต่ก็แนะนำว่าซื้อไปตอนนี้ปลายปีเปลี่ยนนะเออแต่ถ้าเพื่อความสบายใจบอกว่าให้แบบว่าขับรถแล้วซัดได้เต็มที่ก็ก่อนเข้าหน้าฝนพี่ก็เปลี่ยนหน่อยก็ดี <laughs> ต่อมาที่กระจกมองข้างเป็นโครเมียมข้างบนด้านล่างเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับมือจับตัวนี้ยังไม่เป็น keyless นะผมบอกก่อนมันจะเป็นแบบนี้ครับนั่นคือเป็นแบบ sword key หรือกุญแจดาบตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกแล้วก็ตามหารถแล้วก็มีที่เหยียบให้ด้วยตรงนี้
เป็นไงครับหักไหมพี่
ไม่หักนะดูดิรถขยังเลย <laughs> เม็ดอาร์คยังดีอยู่ยังเนียนอยู่รถไม่มีโดนนะครับสามคันนี้หรือเที่ยวให้ดูหรือสิบคันทั้งหมดแบบนี้เลยมาด้านนี้ก็เป็นโลโก้ไอตัวสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ Prerunner นะครับไฟท้ายตัวนี้ต้องบอกก่อนหลอดไส้หลอดไส้หลอดไส้ <laughs> แล้วก็มีแบชก็คือ Hilux วงเล็บตัว G ด้านล่าง Hilux Revo นะครับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้แล้วนะถ้าของ Revo จะอยู่ตรงนี้นะครับตัว G สิ่งที่ได้มาเลยก็คือกล้องมี park sensor มาให้สองจุดด้วยนะตรงกันชนเนี่ยเห็นไหมคุณตากล้องนี่นี่นี่เป็นไงสวยอยู่นะหัวน็อตแม่นาง marking เฮ้ยเนียนกิ๊กอยู่เลยนะครับตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่า Carry Boy ตัวนี้เนี่ย เขาใส่ไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยเดี๋ยวเราไปดู ห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับแต่ถ้านั่งแบบนี้เอาแบบว่าผมนั่งสบายขับรถสบายๆทางไกลแล้วกันคนนั่งหลังก็ต้องนั่งสบายก็ยืดออกมาอีกหนึ่งกำปั้นนะตรงนี้จะกลายเป็นเกือบสองกำปั้นจริงๆตรงนี้กว้างนะผมบอกก่อนเลยว่ามันกว้างนะผมปรับเบาะเอนด้วยแหละประเด็นน่ะเพราะว่าตรงนี้เขาทำมาเห็นไหมคุณตากล้องเห็นไหมว่ามันหลบ หลบเข่าอันนี้ max load ได้เท่าไหร่อุ้ยเท่ากันเท่ากับ D-Max สี่กิโลไม่ได้อันเดียวนะให้มาสองอันมีช่องเก็บเอกสารด้วยตัวนี้แจ้งก่อนเลยว่าให้แอร์มาละนี่ให้แอร์มาด้วยแอร์หลังนะครับก็อิงจากแอร์หน้าเปิดได้สบายสบายมีที่จับด้านข้างเนี่ยตรงแผงประตูเนี่ยเป็นวัสดุขึ้นรูปนะครับแล้วก็ที่จับประตูเนี่ยเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมคาดด้วยเงินทางด้านหลังนะครับสวยๆตรงที่จับก็จะเป็นวัสดุ soft touch มีด้านล่างก็เป็นที่วางแก้วเก็บของได้นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ลำโพง เออที่วางแก้วนี้ก็มีไฟเก๋งด้านหลัง เข็มขัดนิรภัยปรับระดับได้ นี่ อันนี้นะครับวิธีร้อยของเขาก็คือเนี่ยมันจะมีนี้ใช่ไหมแล้วก็ร้อยอย่างนี้นะ
ร้อยหรือพัน
ร้อยร้อยแล้วก็ติดกระดุม แป๊ก อ่ะ เหมือนกัน
ไปดังไป
แป๊กโอเค ด้านล่างนี่แม่อะไรไอตัวเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับช่องซ่อน สมุดธนาคาร
โอ้เก็บได้เยอะเก็บได้เยอะ
เก็บได้เยอะด้วย <laughs> เอ้ยอย่างนี้ชอบเลยเนาะ
ฝั่งนี้ก็เก็บได้นะพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
ติดอย่างนี้ เนี่ยติดอย่างนี้ เนาะ แล้วก็นี่ก็ ซ่อนไปหน่อย อ่ะแค่นี้
เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่เวลาเราจะดึงก็ดึงอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมดึงอย่างนี้ได้ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ นะครับประตูแผงประตูด้านหน้าก็เป็นวัสดุพลาสติกขึ้นรูปมี tweeter อยู่ตรงนี้นะครับตัวของปุ่มก็อยู่ตรงนี้หมดเลยตรงสวิตช์นะครับไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวาและกระจกไฟฟ้าก็พับได้ให้นะครับในเรื่องของล็อกกระจกการเปิดปิดกระจกก็มีให้ center lock อยู่ตรงนี้ให้นะครับกระจกเนี่ยเป็นแบบ one touch auto นะครับหนึ่งตำแหน่งคือฝั่งคนขับด้านล่างก็จะเป็นลำโพงแล้วก็ที่วางเอกสารกับวางแก้วน้ำหรือขวดน้ำนะครับตัว G มีเปิดปิดไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น fog lamp ให้นะครับถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นที่เรื่องที่ปัดน้ำฝนให้พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction ทั้งสองฝั่งแต่ไม่มี cruise control นะฝั่งนี้จะคุมเรื่องของ on board ให้ก็คือจอตรงกลางนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะในเรื่องควบคุมเรื่องเสียงของจอนี้แล้วก็โทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียงนะครับจอเนี้ยความคุ้นเคยมันจะเหมือนอยู่ใน Camry ปี สิบหก สิบเจ็ด ใน Toyota Fortuner นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวัดรอบนะครับแล้วก็ด้านล่างลงมาก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิฝั่งขวามือก็จะเป็นเรื่องของความเร็วของตัวรถแล้วก็ด้านถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของปริมาณน้ำมันในถังน้ำมันนะครับพวงมาลัยนะครับขึ้นลงได้ ยืดได้ด้วยหดได้ด้วยนะ
ได้หมดได้
ถูกต้องสี่จังหวะนะครับตรงนี้เป็นวัสดุขึ้นรูปอยู่นะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเนี่ยขอให้ดูแล้วตรงนี้ก็จะมีเรื่องคาดเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็ด้านล่างเป็นคิ้วโครเมียมให้นะครับด้านบนตรงนี้เป็นนาฬิกาแล้วก็ emergency light ให้ปรับปุ่มแอร์เนี้ยสามารถ ปิดแอร์ตรงนี้ได้เห็นไหมช่องแอร์ปิดละอันนี้ปิดอันนี้ยังเปิดอยู่นะครับตัวนี้เก็บเหรียญได้เหรียญได้เก็บเหรียญได้ตรงนี้เก็บเหรียญได้ไม่หล่นเวลาเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมาพร้อมแก้ว ที่ใส่แก้วเลยแต่ถ้าเราปิดเข้าไปได้เนี่ย
เอาเก็บเหรียญ
เออแต่ถ้าเปิดออกมาเนี่ยเห็นว่ามันจะมาอย่างนี้เลย เออ เก็บได้นะเนี้ยไม่ชอบเก็บได้เลยนี่ของคุณตากล้องก็ชอบเนี่ยตรงเนี้ยชาร์จโทรศัพท์ไม่ได้นี่เนาะ เออชาร์จโทรศัพท์ไม่ได้คุณตากล้องได้แค่เก็บโทรศัพท์
ปิดเครื่องเครื่อง
ปิดเครื่องเอาเลยเหรออันนี้อ่ะคุณตากล้องเอามือมาวางเอามือมาอังดูอารมณ์เหมือนกับตู้เย็น ขนาดย่อมคือตรงเนี้ยคุณอาจจะเก็บของพวกน้ำเนื้ออะไรก็ได้
นี้ซื้อผักซื้อปลามาแช่ได้นะเนี่ยระหว่างเดิน
มึงใส่ปลาได้เลย <laughs> เนี่ย
เหมือนตู้เย็น
ช่องอยู่แค่นี้ยังจะใส่ปลา จอเนี้ยมี ซี ดี ให้ ตัวนี้ดูซิว่ามีหมวดอะไรบ้างเข้า home มี เอส ดี card น่าจะมี map เนอะตัวเนี้ยแล้วก็ audio audio ก็จะมีในเรื่องของเนี่ยช่องใส่ disc นะครับ iPod ยู เอส บี ได้ Bluetooth Audio ได้นะครับนี่ เอ ยู เอ็กซ์ เอ วี ได้หมดเลย ด้วยคำว่าเป็นตัว G ฉะนั้นสิ่งที่คุณได้ก็คือเป็น Air Auto Air Digital แล้วก็เป็น Auto ด้วย ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่นี่ แล้วก็ Power Outlet สองช่อง จริงๆ ตัวเนี้ยถ้าเป็นขับ สี่ มันจะเป็นตัวบิด สี่ ขับ สอง ขับ สี่ แล้วก็ สี่ แอล นะครับแต่อันนี้เขามันเหมือนว่าพิมพ์เดียวกันไง แล้วก็ถัดลงมาเป็นห้องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ วางของนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่าเป็นแบบ sequential หก speed ก็คือตบเข้ามานะครับ P R N D ตบเข้า S เข้า S เสร็จปุ๊บมันจะเข้าไปแค่ เอส สี่ เอส สี่ คุณ shift ได้เลย คุณดันขึ้นไป หก เลย มันจะซอยเป็น หก speed แต่ถ้าเกิดคุณบอกคุณต้องการ shift lock คุณพอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะเหลือ สี่ คุณลากลงมาเลยนั่นเนี่ยลากเกียร์หนึ่งอย่างเดียวเลยตลอดทาง ตบขึ้นก็คือเกียร์สอง ดันออกจากตัวไปก็เป็นเกียร์สามเกียร์สี่ห้าแล้วก็หกนะครับ อันนี้บอกก่อนตัวจอจะรองรับนี่เลยกล้องมองถอยหลังด้วยนะครับ อันนี้เบรกมือเป็นแบบ manual ธรรมดา ตัวนี้มีในเรื่องของ ช่องเสียบนะครับ ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่าเป็นปลั๊กเลยนะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์ มีเครื่องมือให้ เครื่องมือนี้คือผมแจ้งก่อนว่าอันนี้คือที่ทุบกระจกเวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ ตรงนี้ก็คือที่ตัด belt มีไว้ให้อุ่นใจ แต่ไม่ได้มีไว้ให้ใช้ เวลาใช้นั่นคือคุณไม่อุ่นแล้ว ก็จะมีในเรื่องของที่จับเวลาขึ้นได้ด้วยโหได้ทั้งสี่สี่ที่นั่งเลยนะ ดูนี่สิ หนึ่งสองสามแฮ่ ไม่มีอะไรเลย
ขับไม่ได้
แฮ่มีเว้ย
นั่งหน้าได้นะ
ดังดังหน้าดังหน้าได้ดังหน้าได้ แล้วก็ในเรื่องของที่ใส่แว่นมีให้นะครับ เวลาเปิดเปิดประตูก็จะไฟติดนะครับนี่ก็ปิด อันนี้คือเจ้าของเดิมอ่ะเขาเสียบกล้องบันทึกหน้าเออแล้วเขาเอาออก ตัวนี้ก็เป็นกระจกตัดแสงแบบ manual ให้นะครับนี่เลย ตรงเนี้ยตัว passenger airbag เนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็หมุนนะครับ หมุนคือปิดปิดแล้วดึงออก ผมบอกแล้วว่าต้องการปกป้องคนที่นั่งรถด้วยกัน ฉะนั้นผมเปิดไว้
เปิดไว้ก่อน
เออผมไม่ปิดนะ โอเคนะคุณตากล้องเนาะเดี๋ยวถ้าเราไปปิดแล้วคนอื่นเขาลืมนะเราก็ต้องเปิดไว้ให้เขาเหมือนเดิมนะครับ สนใจนะครับ ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับ ว่าติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างเลย YouTube Facebook Line แอดเบอร์โทรและ คิว อาร์ Code ของ Line แอดเลยนะครับผม มีอะไรคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง CarOn โปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือนนะครับ คิดซื้อคิดขายคิดถึงคาออน วันนี้นะครับต้องขอบคุณทีมงานตากล้องคุณภาพของผมด้วยนะครับ น้องลี่ น้องพีพี่เบิร์ตแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานปรับสภาพรถคุณภาพของเราด้วยนะครับหัวหน้าทีมนะครับพี่หมูเรานะครับ น้องปิงปอง น้องดอน และก็น้องเจฟฟรีย์คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีทีมงานตัดต่อคุณภาพและกวนตีน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นพี่แม่น้องโกน้องโบนะครับและปกสวยๆจากน้องโบด้วยวันนี้ผมอ๋องคาออนขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ เยี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บริษัทคาออนนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจมาร่วมงานกับเรานะคะ คิดว่าท่านมีความสามารถในการขายรักในงานบริการนะคะชอบในการขายนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์จากป้ายแดงนะคะ ที่ปรึกษาการขายไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด นะคะ บอกเลยนะคะว่าการันตีรายได้มากกว่า สามแสน บาทแน่นอนนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะ ใครมีความสามารถเรียนเชิญเลยค่ะ มาร่วมงานด้วยกันค่ะ